ครับวันนี้เราก็จะมาเรียนบทที่หนึ่งกันนะครับ ในหัวข้อพระคัมภีร์คืออะไร พระคัมภีร์คืออะไร พระคัมภีร์เป็นหนังสือของพระผู้สร้าง ทำไมการศึกษาพระคัมภีร์ถึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมก็จะพยายามอธิบายโดยใช้ตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ถ้าเราจะรู้ถึงความสั้นยาวหรือน้ำหนักของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราจะต้องวัด หรือชั่งดูนะครับ เมื่อเราชั่งหรือวัดสิ่งนั้น เราจะต้องใช้เครื่องชั่งหรือเครื่องวัดที่คนทั่วไปยอมรับว่าเป็นมาตรฐานที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องมือหรือเครื่องวัดที่ไม่ตรงตามมาตรฐานจะเกิดอะไรขึ้น มาดูตัวอย่างดังต่อไปนี้กันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าเรากำลังจะสร้างบ้าน เราจะต้องวัดความยาวความสูงของบ้านที่เราจะสร้างใช่ไหมครับ ถ้าเครื่องมือที่เราใช้วัดความสูงความยาวนั้นไม่ตรงตามมาตรฐานของร้านที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้าง เราอาจจะสั่งอุปกรณ์น้อยเกินไป หรือเยอะเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เราเสียเวลาแล้วก็เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ สองนะครับ ถ้าเราจะสร้างตึกใหญ่ๆนะครับ แล้วฐานของตึกที่เราสร้างนั้นไม่ได้ ตรงตามมาตรฐาน หายนะก็อาจจะเกิดขึ้น อย่างแน่นอนครับ และสุดท้ายนะครับ สามครับ ถ้าคุณหมอฉีดยาแบบไม่ถูกต้องนะครับ คนป่วยก็อาจจะ ถึงตายได้นะครับ เช่นในคู่มือบอกว่าให้ฉีดยา สอง มิลลิลิตร แต่คุณหมอเนี่ยฉีดในปริมาณ สองพัน มิลลิลิตรนะครับ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยไม่ฉีดตามมาตรฐานที่คู่มือได้กำหนดไว้นะครับ จึงเป็นเหตุให้ผู้ป่วยถึงแก่ความตายนั่นเองครับ สรุปก็คือถ้าเราจะทำ ถ้าเราทำอะไรแล้วอยากให้สิ่งนั้นเกิดประโยชน์จริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่แบบพอใช้ได้ ไม่ใช่แค่แบบข้างนอกสุกใสแล้วก็ข้างในเป็นโพรงนะครับ ถ้าเราอยากให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มีประโยชน์ เราจะต้องทำตามมาตรฐานที่ถูกต้อง มาตรฐานที่ไม่ใช่แค่ถูกต้องเพียงทางทฤษฎี ไม่ใช่เกี่ยวกับความคิดเห็นของเราเอง มันจะต้องเป็น ความแท้จริงนะครับ เราอย่าไว้วางใจในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันเป็นเรื่องแปลกดีนะครับ ที่เมื่อเราพูดถึง วิญญาณหรือเป้าหมายชีวิตที่ไม่มีมาตรฐาน เรา มีบางคนที่มีประสบการณ์ ชีวิต มีปรัชญา มีลัทธิ มีความคิดเห็น เช่นเราอยากจะเป็นคนดี ก็ดี ดีกว่าที่เราอยากจะเป็นคนเลว แต่ใครเราจะตั้งมาตรฐานให้เรารู้ว่า พอแล้วตอนนี้เราทำสิ่งที่ดีพอ เราเป็นคนดีจริงๆ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องการเกิดขึ้นของโลกใบนี้ เรามีทฤษฎีเยอะมาก แต่ไม่มีอะไรที่สามารถพิสูจน์ทฤษฎีวิวัฒนาการได้นะครับ เราจะเชื่อทฤษฎีนั้น เพราะว่าทฤษฎีนั้นเป็นอะไรที่เราเข้าใจได้บ้าง แต่ แต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นหรือความเข้าใจของ บางคนที่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ใน หนังสือพระคัมภีร์ในบทปฐมกาลนะครับ มันจะเป็นความคิดเห็น ของมนุษย์เพียงอย่างเดียว แต่ไม่มีใครสักคนที่เห็นกับตาตัวเองว่าในปฐมกาลนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงเป็นหนังสือ ที่สำคัญมาก พระคัมภีร์เล่มนี้สามารถอธิบายการเกิดขึ้นของโลกใบนี้ได้ และเล่มนี้ก็ จะอธิบายอย่างชัดเจนว่าการเป็นคนดีคืออะไร แล้วทำไมไม่มีใครสักคน หนึ่งในโลกใบนี้ที่จะเป็นคนดีพร้อมนะครับ แต่พระคัมภีร์เล่มนี้คือความจริง เราปรารถนาให้เราเป็นคนดี แต่ลึกๆในใจเรารู้ว่า เรายังคงเป็นคนบาปอยู่ แล้วเรื่องเป้าหมายชีวิตของเราจะได้คำตอบก็จะอยู่ในพระคัมภีร์เล่มนี้ด้วยนะครับ พระคัมภีร์ก็จะเป็นเหมือนครูสอนคอยชี้นำทางที่ถูกต้องอยู่ที่ว่าเราจะทำตามหรือเปล่านั่นเองครับ เรื่องต่อมานะครับ ถ้าเราอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับคนหนึ่งที่เสียชีวิตมาหลายปีแล้ว เราจะต้อง รับรู้ข้อมูลกับคนหนึ่ง จากคนหนึ่งที่อยู่กับเขาจริงๆ ที่บันทึก สิ่งต่างๆที่เขาเห็นจริงๆ เช่นชีวิตในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ เราได้รู้ว่าเราทำอะไร เพราะมีคนบันทึกไว้และคนเหล่านั้น ก็ทำให้เราเชื่อว่าเขาบันทึกไว้จริงๆครับ แต่ว่าเมื่อเราพูดถึงพระเจ้ามันไม่ช่วยอะไรถ้าเราจะแสดงความคิดเห็นของเราเอง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือแทบจะไม่มีใคร ที่เห็น ด้วยกับเรื่องนี้ ฉะนั้นเราจึงต้องการข้อมูลที่อยู่นอกเหนือตัวเราเองนะครับ แล้วก็มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่เราจะรู้จักกับพระเจ้า ที่เป็นพระผู้สร้างได้ คือเราจะต้องเข้าถึงความปรารถนาดีของพระเจ้าและทราบว่า พระเจ้าจะบอกอะไรกับเรา พระเจ้าทรงสร้างโลก นี้ปรารถนาให้เราเนี่ยรู้จักกับพระองค์ และให้ชีวิตของเรามีประโยชน์และมีเป้าหมาย พระเจ้า ให้สืบทอดคำสั่งสอน ลงในพระคัมภีร์นะครับ เมื่อก่อนเรามีคำถามหลายเรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็นและสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ เช่น วิญญาณต่างๆ เรารู้ว่ามันมีจริง แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเชื่อมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนบุคคล เรากลัวผี แต่ว่าแต่เราไม่แน่ใจว่าผีคืออะไร มีความสามารถแบบไหน หลายๆคนใช้ผีเป็นเรื่องกุศโลบายในการเลี้ยงลูกเพียงเท่านั้น หรือถ้าเราพูดถึงเป้าหมายในชีวิต จะมีความคิดเห็นเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่จะรู้ได้ยังไงครับว่าใครคิดถูกหรือว่าใครคิดผิดนะครับ มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถให้คำตอบที่ถูกต้องแก่เราได้ ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ มาตั้งแต่แรก จำเป็นต้องเป็นผู้ที่อยู่ก่อนที่โลกนี้จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผู้นั้นที่เราพูดถึงก็คือพระเจ้าครับ พระเจ้า ที่เป็นพระผู้สร้างโลกนี้ เป็นผู้ที่สร้างสิ่งที่มองเห็นได้กับสิ่งที่มองเห็นไม่ได้ และพระเจ้าสำแดงความจริงเกี่ยวกับสิ่งต่างๆผ่านทางหนังสือที่เรียกว่าพระคัมภีร์นั่นเองนะครับ พระคัมภีร์ก็เปรียบเป็นคำพูดของพระเจ้านั่นเองครับ ผมก็อยากให้เราเข้าใจเบื้องหลังของพระคัมภีร์นิดหน่อย เพราะอยากจะหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดนะครับ พระคัมภีร์คือหนังสือ เล่มเล่มนี้นะครับ ที่เรากำลังจะพูดถึง ก็คือหนังสือเล่มนี้เป็นทั้งหมด จะไม่มีอะไรอีก มีแต่หนังสือเล่มนี้เท่านั้นที่จะช่วยให้เราเข้าใจพระคัมภีร์ชัดขึ้น แต่ถ้าเราจะพูดถึงพระคำของพระเจ้า เราจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้เท่านั้น ทุกสิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับพระเจ้ามันอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วนั่นเองครับ และผู้ที่เขียนพระคัมภีร์นั้นส่วนมากเป็นคนอิสราเอลครับ พระผู้สร้างได้เลือกประมาณ สี่สิบ คนด้วยกันนะครับ เพื่อให้เขาเขียนพระคัมภีร์ และคนทั้ง สี่สิบ คนนี้ก็ไม่ใช่คนในยุคสมัยเดียวกัน แต่ละคนอยู่คนละยุคคนละสมัย ตั้งแต่เขียนหน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายนั้นใช้เวลาถึง หนึ่งพันหกร้อย ปี เล่มแรกเขียนขึ้นประมาณ สามพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมา และเล่มสุดท้ายเขียนขึ้นเมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อย ปีที่ผ่านมานั่นเองครับ แต่ละคนนั้นไม่ได้มานั่งประชุมปรึกษาหารือกันก่อน เพราะว่า พวกเขานะครับก็อยู่กันใน คนละยุคคนละสมัย มีฐานะมีตำแหน่งหรือมี หน้าที่อาชีพการงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนก็เป็นคนเลี้ยงสัตว์ บางคนก็เป็นชาวประมง บางคนก็เป็นคนเก็บภาษี บางคนก็เป็นนายแพทย์ และบางคนก็เป็นกษัตริย์ครับ คนที่เขียนพระคัมภีร์นะครับ ก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกับเราเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้มีคุณวุฒิพิเศษ ไม่มีทักษะพิเศษที่ทำให้พระเจ้า เลือกเขาเป็นผู้เขียนครับ พระเจ้า เลือกเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ครับ เขาไม่ได้เขียน ตามใจตัวเอง หรือตามความนึกคิดของตัวเอง แต่พระวิญญาณของพระเจ้าได้นำความคิดจิตใจของเขาเพื่อให้เขารู้ว่าควรจะเขียนอย่างไรครับ แม้ว่าผู้เขียนจะมีหลายคนนะครับ แต่ข้อความทั้ง สี่สิบ ข้อความที่ สี่สิบ คนนี้เขียนนะครับ ก็เป็นเรื่องเดียวกัน มีใจความสำคัญเดียวกัน มีจุดประสงค์เดียวกัน แล้วก็มีความหมายเดียวกันครับ ทุกเล่ม ที่พวกเขาเขียนนะครับ ก็จะติดต่อประสานกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ขัดแย้งกันทั้งที่ทั้งทั้งที่แบบว่ามีผู้เขียนถึง สี่สิบ คนนะครับ มันเรื่องนี้นะครับ มันเป็นไปได้เพราะว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า พระองค์ นั้นได้ดลจิตใจของคนทั้ง สี่สิบ คนนั้นให้เขาเขียนพระคัมภีร์ขึ้นตามใจของพระองค์เอง ไม่ใช่ตามใจของผู้เขียนครับ ดังนั้นพระคัมภีร์จึง ออกมาเป็นเล่มเดียวกันนะครับ ถ้าเราจะเปิดพระคัมภีร์เราจะเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือมันเป็นหนังสือเล่มหนาใช่ไหมครับ ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ใช่หนังสือแค่เล่มเดียว แต่ภายในนั้นรวบรวมหนังสือ ย่อยถึง หกสิบหก เล่มเอาไว้ด้วยกันนั่นเองครับ โดยที่พระคัมภีร์ทั้งเล่มสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับ คือพระคัมภีร์เดิม กับพระคัมภีร์ใหม่นะครับ หรือเราเรียกทั้งสองเล่มว่าพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่นั่นเองนะครับ ภาคพันธสัญญาเดิมนะครับ ก็จะมี สามสิบเก้า เล่ม ส่วนภาคพันธสัญญาใหม่มี ยี่สิบเจ็ด เล่มครับ พระคัมภีร์เดิมนะครับ ก็เขียนเป็นภาษาฮิบรู ซึ่งเป็นภาษาที่คนอิสราเอลในสมัยโบราณใช้กันนะครับ ส่วนพระคัมภีร์ใหม่นั้นเป็น ภาษากรีกครับ เหตุที่เขียนเป็นภาษากรีกก็เพราะว่าในสมัยนั้นภาษากรีกเป็นภาษากลางที่ใช้กัน อย่างกว้างขวางในประเทศนั่นเอง ในหลายๆประเทศนั่นเองครับ อิสราเอลเคร่งครัดมากเรื่องคัดลอกพระคัมภีร์ ในสมัยนั้นเขาใช้กระดาษพิเศษกระดาษนั้นก็แข็งกว่ากระดาษที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่สีเนี่ยจะซีด สามารถซีดได้ครับ เพราะฉะนั้นจะต้องลอกเขียนพระคัมภีร์ เมื่อเขาลอกพระคัมภีร์ เขาจะต้องทำตามกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดมาก เขียนผิดแม้แต่นิดเดียว เขาจะต้อง อ่าเผาทั้งมวลนะครับ ตอนนั้นเขาไม่มีหนังสือเขาเขียนบนกระดาษแข็ง แล้วหลังจากนั้นเขียนเสร็จเขาก็ม้วนมันไว้เพื่อที่จะเก็บไว้นะครับ บางเล่มที่อยู่ในพระคัมภีร์นั้นยาวมากนะครับ แล้วม้วนที่ยาวที่สุดที่เขาเจอนั้นยาวถึง เจ็ด เมตร ม้วนที่เรายังมีอยู่ที่อายุมากที่สุดนั้นอายุ มากกว่า สองพัน ปีครับ มันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในประเทศอิสราเอลนั่นเองครับ พระคัมภีร์ในเล่ม เอ่อ ขอโทษครับ พระคัมภีร์เป็นเล่มเดียวในโลกที่มีการแปลออกเป็นภาษาต่างๆมากที่สุด ในปัจจุบันนะครับได้แปลออก เป็นภาษาต่างๆมากกว่าหกร้อยเจ็ดสิบภาษานะครับ แต่มีอีกหลายๆภาษาที่ยังมีแค่ครึ่งหนึ่งครับ ถ้าเราจะรวบรวมภาษานั้นจะมีมากกว่า สามพัน ภาษาครับ พระคัมภีร์ยังเป็นหนังสือที่มีคนอ่านมากที่สุดในโลกด้วย แล้วถ้าเราจะเริ่มอ่านพระคัมภีร์จะเห็น ตัวเลขเดิมทีเดียวนั้น ตัวเลขนั้นมันไม่มี มีบางคนที่คิดว่าเราจะต้องแยกพระคัมภีร์ให้มันมีบทและมีข้อย่อย เพราะว่ามันจะช่วยเราในการหาข้อมูลที่อยู่ในพระคัมภีร์ แต่เราต้องรู้ว่ามันไม่ใช่อะไรที่มาจากพระเจ้าครับ พระเจ้าไม่อยากให้เราคิดถึงเลขนี้เท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือ ให้เราเข้าใจบริบท ให้เราจะเข้าใจเนื้อหาสาระ พระเจ้าอยากให้เราเข้าใจลึกซึ้งถึงความเป็นพระเจ้าของพระองค์อย่างชัดเจน พระองค์ อยากจะให้เราเจาะลึกในคำสั่งสอนของพระคัมภีร์ครับ เราจะเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันในภาษาที่พวกเราเข้าใจได้ แต่พระคัมภีร์เป็นหนังสือเล่มใหญ่ เราจะต้องใช้เวลานานในการสอนครับ โดยการสอนทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เราจะสอนสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเหมือนกับการสร้างบ้านนะครับ ผู้ที่สร้างบ้านนั้นจะต้องปลูกเสาบ้านก่อน หลังจากนั้น ก็จะสอนข้อมูลที่สำคัญที่สุด แล้วค่อยสอนสิ่งอื่นๆด้วย เมื่อถึงเวลาอันสมควรครับ ผมแน่ใจว่าเราจะมีความสุข มากๆในการเรียนรู้พระคัมภีร์ ขอบคุณครับ